ผมมาปี 2543 ครับ ก็
เรียนอยู่ที่นี่6
ตอน
ปี
6 ปีครับ ความประทับใจมีปีหนึ่งที่ผมได้อยู่ป.4 ครับ ผมกับเพื่อนๆ 124 คน ได้ไปเดินสวนสนามต่อหน้าพระพักตร์พระราชินีร.9 ด้วยครับ ที่แม่โจ้ครับ แล้วก็พอเดินเสร็จท่านทรงปรบ มือครับโอ้เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กแต่ว่าเรายังมีความรู้สึกว่าโอ้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ แสดงต่อหน้าพระพักตร์ครับ
จ่าสิบเอกณรงค์เพชรพงศ์ไพรศิษย์เก่าโรงเรียนชาวไทยภูเขากองบัญชาการกองทัพไทยอุปถัมภ์เล่าย้อนให้ฟังถึงความประทับใจที่ครั้งหนึ่งในวัยเด็กได้มีโอกาสสวนสนามต่อหน้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เมื่อตนเองได้กลับมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนที่ตนเองเคยได้รับโอกาสก็จะคอยให้กำลังใจลูกศิษย์ซึ่งเป็นรุ่นน้องให้มีความอดทนโดยเฉพาะการต้องอยู่ห่างจากผู้ปกครอง โรงเรียนชาวไทยภูเขากองบัญชาการกองทัพไทยอุปถัมภ์เกิดขึ้นเมื่อปี 2516 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในลักษณะโรงเรียนประจำอนุญาตให้เด็กกลับบ้านเฉพาะช่วงปิดเทอมมีการฝึกวินัยในรูปแบบของโรงเรียนทหารแต่ละปีรับเด็กได้ 124 คน แม้จะต้องห่างบ้านและมีกฎระเบียบ แต่การไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆและยังมีเบี้ยเลี้ยงสะสมเข้าบัญชีและเด็กจะได้รับเมื่อจบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 6 หรือป.6 ประมาณ 30,000 กว่าถึง 40,000 บาทโรงเรียนแห่งนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายของเด็กจำนวนมากที่ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ คุณครูวัฒนาซึ่งเป็นครูของจ่าสิบเอกณรงค์ระบุแม้ต้องห่างและคิดถึงบ้านแต่จะคอยปลอบโยนให้เด็กๆว่าให้ดูรุ่นพี่ว่าก่อนที่จ่าสิบเอกณรงค์จะมาเป็นครูก็เคยผ่านชีวิตนักเรียนที่โรงเรียนนี้มาก่อนเช่นกัน
ให้ทำกิจกรรมอะไรก็ให้ความร่วมมือเป็นเด็กกิจกรรม สอนอะไรก็รู้เรื่องคือเป็นเด็กที่ตั้งใจ ฉายแววตั้งแต่ตอนเด็กเลยค่ะ คือมีความมุ่งมั่นคืออยากเป็นทหาร น้องก็สามารถทำได้นะคะ
แล้วพอวันนี้เราสอนเด็กรุ่นน้องๆเนี่ยได้บอกรุ่นน้องๆไหมว่าเนี่ยพี่เขา
ใช่บอกค่ะบอกตลอดเลยก็
บอก บอกน้องๆว่าไงฮะ
บอกว่าให้ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างใครที่อยากเป็นอยากมีอนาคตที่ดีก็คือให้เอาพี่เขาเป็นตัวอย่างให้ตั้งใจเรียนค่ะ
ภาพความเป็นระเบียบวินัยของนักเรียนชาวไทยภูเขาสร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าจนหลายคนกลับไปให้ความสนใจอย่างจริงจังในการสร้างวินัยให้กับบุตรหลานของตนเองท่ามกลางความหวังว่าเด็กที่มีวินัยจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในวันข้างหน้า